ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีการเปรียบเทียบที่น่าตื่นเต้นระหว่างรถกระบะที่หลายคนรอคอยในปี 2025 นั่นคือ Subaru Baja และ Ford Ranger ทั้งสองรุ่นนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังมองหารถกระบะสำหรับการผจญภัยออฟโรดหรือรถที่มีสมรรถนะสำหรับการใช้งานหนัก วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณที่สุด เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับการออกแบบภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของทั้งสองรุ่น เริ่มต้นกันที่ Subaru Baja 2025 การกลับมาของชื่อรุ่นในตำนานครั้งนี้ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น Subaru ได้ผสมผสานความสะดวกสบายของ SUV เข้ากับความสามารถของรถกระบะด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ขนาบข้างด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความสปอร์ตและดุดันตัวรถมีเส้นสายที่แข็งแกร่งซุ้มล้อขนาดใหญ่และการตกแต่งที่เสริมความแข็งแกร่งไปตามขอบด้านข้าง ด้านหลังมีกระบะท้ายขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกพร้อมกับฝาท้ายแบบแบ่งส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกบายาใช้แพลตฟอร์ม Subaru Global Platform ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและความทนทานสำหรับการขับขี่ออฟโรด มาพร้อมล้อขนาด 18 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่น และแน่นอนว่ามีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาตรฐานที่ช่วยให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน Ford Ranger 2025 ยังคงรักษาดีไซน์ที่เป็นรถกระบะแบบดั้งเดิม แต่มีการอัปเกรดให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งขึ้นกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ดูดุดันพร้อมไฟหน้าแบบ C-clamp LED ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford รุ่นใหม่ล่าสุด Ranger รุ่นนี้มีฐานล้อที่กว้างขึ้นทำให้มีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อขับขี่ เส้นสายด้านข้างดูบึกบึนและช่วยเน้นความสามารถในการลุยออฟโรด แตกต่างจากบายาที่เป็นลูกผสมระหว่าง crossover และ truck แต่ Ranger เป็นกระบะขนาดกลางแบบดั้งเดิมมีตัวเลือกกระบะท้ายที่ยาวกว่าและออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักโดยเฉพาะหากคุณต้องการสมรรถนะออฟโรดขั้นสุดฟอร์ดก็มีรุ่น Raptor ซึ่งมาพร้อมกับแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วงล่างออฟโรดและยางออลเทอเรน ภายในห้องโดยสารของ Subaru Baja 2025 มาพร้อมกับความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย Subaru ได้รับแรงบันดาลใจจาก SUV รุ่น Forester และ Outback โดยติดตั้งหน้าจอ Infotainment แนวตั้งขนาด 11.6 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงคอนโซลออกแบบให้ดูเรียบง่ายใช้วัสดุคุณภาพสูงพร้อมการตัดเย็บที่ประณีตเบาะนั่งมีให้เลือกทั้งแบบหนังแท้และหนังสังเคราะห์ พร้อมตัวเลือกเบาะอุ่นและระบายอากาศ นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟเพิ่มบรรยากาศโปร่งสบายบายาเป็นแบบ 4 ประตู crew cab ให้พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และยังมีที่เก็บของอัจฉริยะเช่นช่องเก็บของใต้เบาะและกระจกหลังเลื่อนไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงกระบะท้าย สำหรับ Ford Ranger 2025 มีการปรับปรุงภายในครั้งใหญ่มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วและหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วแบบแนวนอนใช้ระบบ Sync 4 ของ Ford รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นท็อปสุดยังมาพร้อมระบบเสียง Bang & Olufsen วัสดุภายในถูกออกแบบให้ทั้งทนทานและหรูหราโดยให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เบาะนั่งถูกปรับให้รับกับสรีระมากขึ้น ทำให้การขับทางไกลสบายกว่าเดิม ที่นั่งแถวหลังในรุ่น Crew Cab มีพื้นที่กว้างขวางพร้อมช่องชาร์จ USB-C ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และเบาะอุ่นสำหรับผู้โดยสารแถวหลังในบางรุ่น ในเรื่องของสมรรถนะทั้งสองรุ่นมีแนวทางที่แตกต่างกัน Subaru Baja 2025 มีตัวเลือกขุมพลัง 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 2.5 ลิตรกำลัง 182 แรงม้า และเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 260 แรงม้าแรงบิดใช้เกียร์ CVT Continuously Variable Transmission และมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Symmetrical AWD ทุกรุ่น Baja ออกแบบมาสำหรับการขับขี่ออฟโรดเบาๆ มีโหมด X Mode เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนน และมีระยะต่ำสุดจากพื้น 8.7 นิ้วด้านการลากจูง Baja สามารถลากได้สูงสุด 5,000 ปอนด์ซึ่งถือว่าใช้ได้สำหรับรถกระบะขนาดกระทัดรัด Ford Ranger 2025 มีพละกำลังที่มากกว่ารุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ EcoBoost 2.3 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 270 แรงม้าแรงบิดส่วนรุ่นสูงขึ้นใช้เครื่องยนต์ EcoBoost 2.7 ลิตร V6 ให้กำลัง 315 แรงม้าแรงบิดสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงสุด รุ่น Raptor ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 เทอร์โบคู่ให้กำลัง 405 แรงม้าแรงบิดเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 10 สปีดทำให้การขับขี่ลื่นไหล และมีสมรรถนะการลากจูงที่ดีกว่า Baja Ranger สามารถลากจูงได้สูงสุด 7,500 ปอนด์และยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายระบบบล็อกเฟืองท้ายและช่วงล่างออฟโรด ในด้านราคา Subaru Baja 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ โดยรุ่นสูงสุดอาจแตะ 45,000 ดอลลาร์ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีความคล่องตัวและประหยัดน้ำมัน ส่วน Ford Ranger 2025 มีราคาเริ่มต้นสูงกว่าเล็กน้อย อยู่ที่ 34,000 ดอลลาร์ และรุ่น Raptor อาจสูงกว่า 55,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงและการใช้งานที่หนักหน่วงกว่า แล้วคุณล่ะ จะเลือก Subaru Baja ที่เป็นรถอเนกประสงค์สำหรับการผจญภัย หรือ Ford Ranger ที่มีสมรรถนะสูงและพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อ